Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีแฟนๆเดว่าทุกท่านนะฮะรีวิวในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญนะครับสำหรับการจ่ายไฟให้ทั้งระบบนะครับหรือว่าอุปกรณ์ที่เป็น power supply นั่นเองนะครับผมปีนี้ปี 2016 ครับสำหรับ Gaming PC นะครับในเซตปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ power supply เกินขนาดกำลังไฟ 600 วัตต์อีกต่อไปครับเพราะว่าตัวฮาร์ดแวร์โดยรวมทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างที่จะกินไฟน้อยกว่าเดิมมากเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้เรามี power supply 1 ตัวครับที่น่าสนใจมาแนะนำกันนะครับกับ power supply ที่มีชื่อว่า XFX XT 500 ครับ สำหรับ power supply ตัวนี้นะครับได้รับมาตรฐานที่เป็น 80 plus bronze นะครับผมถามว่าขนาดกำลังไฟ 500 วัตต์เพียงพอหรือเปล่านะครับกับคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นเซตมาตรฐานนะครับโดยเฉพาะการใช้การ์ดจอยอดนิยมนะครับไม่ว่าจะเป็น RX 480 นะครับ GTX 1060 GTX 1070 เนี่ยสามารถใช้งานได้เลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นเซตแบบนี้นะครับไฟ peak สูงสุดไม่น่าจะเกิน 400 วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังเหลือขนาดกำลังไฟประมาณ 100 วัตต์ให้สามารถอัปเกรดอุปกรณ์ได้เพิ่มเติมนะครับเช่นการติดตั้งอุปกรณ์ที่เป็นชุดระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับน้ำเปิดน้ำปิดนะครับหรือว่า ฮาร์ดดิสก์หรือ SSD ได้เพิ่มเติมอีกหลายตัวเลยทีเดียวเอาเป็นว่าใครที่อยากทราบรายละเอียดของ power supply ตัวนี้เราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ XFX XT 500 ครับเป็น power supply ขนาดมาตรฐาน ATX นะครับไซส์ 140 x 150 มิลลิเมตรวัสดุตัวถังเป็นโลหะทั้งหมดเคลือบสีดำด้านนะครับด้านหน้าตัวกล่องจะมีการเจาะช่องระบายอากาศพร้อมติดตั้งพัดลมขนาด 120 มิลลิเมตร1ตัว ด้านข้างของตัวกล่องทุกด้านครับมีการสกรีนโลโก้สีขาวเป็นคำว่า XFX XT Series ครับ ด้านหลังของตัวกล่องครับเป็นตำแหน่งของช่องเสียบไฟเลี้ยงและสวิตช์เปิดปิดพร้อมช่องการระบายความร้อนออกจากตัว power supply อีกจุดสำคัญคือสายเชื่อมต่อนี่แหละครับที่จะต้องพอกับการติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานได้ทั้งหมดครับสำหรับ XT 500 ครับเป็นสายเชื่อมต่อแบบ Full Wire หรือถอดสายไม่ได้ครับโดยจะมีดีไซน์แบบสายแฟลตนะครับหรือว่าสายแบนนั่นเองมีรายละเอียดดังนี้ครับพอร์ตไฟเลี้ยงเมนบอร์ดแบบ 20+4 pin 1 ชุด พอร์ตไฟเลี้ยง CPU แบบ 4+4 pin 1 ชุด พอร์ตหัวเสียบแบบ Molex 4 pin 2 ชุด และ FDD 4 pin 1 ชุด พอร์ต SATA 15 pin ทั้งหมด 5 ชุด และสุดท้ายพอร์ตไฟเลี้ยงการ์ดจอแบบ 6+2 pin อีก 2 ชุดครับ เรามาพูดถึงเรื่องฟีเจอร์กันบ้างครับสำหรับ XFX XT 500 ครับมาพร้อมกับมาตรฐาน 80 plus Bronze ครับกับค่า efficiency นะครับหรือว่าประสิทธิภาพระดับ 85% ส่วนระบบ protection ก็จะมีระบบป้องกันกระแสไฟเกิน แรงดันเกิน ป้องกันการลัดวงจร ป้องกันกระแสไฟ drop นะครับ และก็อื่นๆอีกมากมาย ส่วนรายละเอียดสเปคการจ่ายไฟของ XFX XT 500 ได้แก่ เฟสบวก 3.3 โวลต์นะครับ output อยู่ที่ 24 แอมป์ บวก 5 โวลต์ output อยู่ที่ 24 แอมป์ รวมเป็น 130 วัตต์ เฟสที่ 2 ครับ เป็นบวก 12 โวลต์นะครับ แบ่งเป็น 2 เฟสนะครับ V1 และ V2 output สูงสุดอยู่ที่ 17 แอมป์นะครับ จ่ายไฟรวมกันอยู่ที่ 408 วัตต์ รวมไปถึงเฟสการจ่ายไฟลบ 12 โวลต์ครับ output อยู่ที่ 0.8 แอมป์ จ่ายไฟที่ 9.6 วัตต์ รวมไปถึงบวก 5 โวลต์ standby ครับ output อยู่ที่ 2.5 แอมป์ และจ่ายไฟอยู่ที่ 12.5 วัตต์นะครับ รวมกันเป็นขนาดกำลังไฟทั้งหมด 500 วัตต์นั่นเอง ส่วนของแถมภายในกล่องครับ ก็จะมีอุปกรณ์มาตรฐานได้แก่สายไฟ AC น็อตยึด power supply แถมมาให้ 4 ตัว และก็คู่มือการใช้งานครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรีวิวแนวนี้นะครับกับ XFX XT 500 นะครับ Power Supply มาตรฐานสำหรับคอมพิวเตอร์เล่นเกมนั่นเอง เรามาสรุปรีวิวกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ Power Supply ตัวนี้มาพร้อมกับขนาดกำลังไฟ 500 วัตต์นะครับได้รับมาตรฐาน 80 plus Bronze นะครับแล้วก็มีอัตราประสิทธิภาพอยู่ที่ระดับ 85% นะครับใส่ได้ยันการ์ดจอตัว High End เลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงตัว connector นะครับหรือว่าตัวพอร์ตเชื่อมต่อของเขาเนี่ยถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับคอมพิวเตอร์เล่นเกมคอมพิวเตอร์ทำงานเนี่ยเชื่อว่าเพียงพออย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงระบบ protection อันนี้สำคัญนะครับก็มีมาให้อย่างครบถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้นะครับในเรื่องของความปลอดภัย สุดท้ายครับเป็นในเรื่องของการรับประกันนะครับสำหรับ Power Series นี้ก็จะเป็นการรับประกัน 3 ปีจาก Deva นะครับหรือว่าใครที่อยากจะได้ Power Series อื่นๆนะครับของ XFX ก็มีเหมือนกันนะครับมีทั้งแบบถอดสายได้ถอดสายไม่ได้นะครับอันนั้นก็จะเป็นประกัน 5 ปีนะครับสามารถเลือกซื้อกันได้แล้วนะครับวันนี้ที่ Facebook นะครับหรือว่า Lazada เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือสั่งซื้อแล้วรอรับที่บ้านได้เลยนะครับสะดวกอย่างแน่นอนนะครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับเราพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก